สวัสดีนะครับผมเดี๋ยววันนี้ครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์นะครับ จะพาทุกท่านไปลองติดแผงโซล่าเซลล์นะครับ <laughs> จะบอกว่าแผงก็ไม่ใช่หลอดไฟโซล่าเซลล์นะครับ เล็กๆเท่าฝ่ามือเนี่ยนะครับ ที่สั่งซื้อมาราคา130กว่าบาทเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูครับนะไปครับผม ครับมาดูสินค้ากันครับนะไฟนะครับ ไฟส่องสว่างราคา135 บาทนะครับ พร้อมส่ง135 บาทพร้อมส่ง แต่ว่า <coughs> ไม่รู้จะ สว่างแค่ไหนนะครับ ก็ลองสั่งดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมดูกัน <laughs> ดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ อยากพิสูจน์เหมือนกันนะครับ อยากพิสูจน์ดูนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แกะเลยครับ มาดูเขาห่อมาดีมาก แต่ว่า ไม่มีแบบว่าการกระ แบบว่าไม่มีแบบว่าต้องกระแทกแน่นอนกระแทกก็เด้งอ่ะนะฮะไม่มีแตกแน่นอน แต่ว่าจะต้องดูว่าประสิทธิภาพของไฟนะครับ จะเป็นยังไงนะครับนะ <laughs> เราจะค่อยมาดูกันฮะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ น่าจะเท่าฝ่ามือนี่แหละผมว่า <laughs> เอาเล็กมากฮะ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละตามราคานะฮะ ตามราคา อย่าง ว่า100 กว่าบาท นะฮะ จะให้ใหญ่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ฮะแต่ต้องมาดูประสิทธิภาพ มากกว่า ประมาณนี้ครับ ก็ค่อยดูกันอีกทีนะฮะจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูข้างใน ดูข้างในกันนะครับ จึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ฝ่ามือจริงด้วยเนี่ยครับฝ่ามือมีรีโมทด้วยนะ มีรีโมทมาด้วย นะครับ แล้วก็มีน็อตยึดฮะ แล้วก็มีตัวเนี้ยนะครับ
เนี่ยมานั่งน้ำเขา ไอ้แม่ผ้านั่งเร็ว
เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยครับผม
นั่งหันไป
เนี่ยแหละครับ อุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปทดสอบกันนะฮะ เนี่ยครับนี่แผงอยู่นี่ฮะ แผงอยู่นี่อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันในที่มืดสักหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงก่อนที่จะนำไปตากแดดและจะนำไปติดตั้ง แต่ตอนนี้มันจะ4 โมงเย็นแล้วนะครับ เพราะว่าของเขาเพิ่งมาส่ง งั้นแล้วเนี่ยก็จะต้องลองดูก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงยังไงนะครับพรุ่งนี้ก็คงจะตากแดดทั้งวันนะครับ แต่จะขึ้นวันนี้แหละนะครับ เนี่ยครับ มีโหมดนี้ด้วย โหมดนี้โหมดนี้เป็นไง ไม่เป็นเนี้ย อ๋อนี่ครับพอเข้าไปใกล้มันก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ มีตัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ยมีตัวเซ็นเซอร์ ประมาณนั้นละมั้งก็ จะสว่างประมาณนี้นะครับนะพี่น้อง นี่มันจะไม่มากไม่มายอะไรนะครับ พอได้แก้ขัดอยู่มั้ง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเอาไปตากแดดกันก่อน สมราคาไม่100 กว่าบาทเนี่ยนะดูสิครับ ตัดไม้ไผ่อย่างดีนะครับ ลำยาวพอสมควรนะครับนะ ดูครับ นี่กำลังขันนี่อยู่นะครับ ติด อุปกรณ์เข้าไปนะครับผมเนี่ย ครับ ขันใส่ปลายไม้ให้แน่นเลยนะครับผมมีอะไรอีกมากมาย จะพาทดสอบกัน <laughs> ว่า มันจะสว่างแค่ไหนในคืนนี้นะฮะ เพราะถนนเส้นที่เราจะติดเนี่ยมืดนะฮะ ไม่มีแสงสว่างเลยนะครับ เพราะว่านั่นแหละ ไม่มันหมู่บ้านไม่มีแสงสว่างนะครับอ่ะเดี๋ยวขันได้นี่เสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม อันนี้ก็ขุดหลุมนะครับ เตรียมฝังนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะใส่หลอดไฟนะครับ พี่น้องครับ นะครับ หลอดไฟ เท่าฝ่ามือผมพอดีพอดีนะครับ ไม่รู้ว่าตัดสินใจผิดจะตัดสินใจถูกนะเนี่ย เพราะว่าอะไรอ่ะ อันนี้ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นแก่ของถูกนะครับ ผมอยากจะลองด้วยนะครับ เมียเขาบ่นอยู่นั่นน่ะ แต่ก็เอาไม่เป็นไรหรอก130 กว่าบาท ถือว่าทดลองนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ ทดลอง เนี่ยครับ ก็มันก็จะสวมเข้ามันก็เลยเสร็จเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ ไปทดลองกัน แต่ผมเอาไปชาร์จผมเอาไปตากแดดไว้แล้วแหละ แต่ผมสังเกตดูทำไมไฟมันไม่กระพริบไม่อะไรเลย แล้วมันจะรู้ได้ไงอะครับว่าไฟมันเข้าไม่เข้าอย่างไร อันนี้ก็ใครที่เป็นผู้รู้ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะ เนี่ยครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวจะขึ้นเสานะครับผม เนี่ยนะครับเป็นถนนที่ไม่มีแสงสว่างนะครับ ยามค่ำคืนเลยนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆของเราเนี่ยนะครับนะ วันนี้ผมก็เลย นะครับติดตั้งเสาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ จะลองดูซิว่าคืนนี้มันจะสว่างไหมดวงเล็กๆประมาณนี้แค่นี้นะครับนะ แต่ถ้าให้ผมเดานะครับผมก็ว่ามันเล็กแล้วก็แบตเตอรี่มันก็เล็กอะฮะยังไงยังไงมันก็ไม่ถึงเช้าหรอกนะครับแต่ยังไงก็ได้สัก 2-3 ชั่วโมงก็เอานะครับราคานี้ผมอยากลองเฉยๆ นะครับอย่างน้อยก็เอาเห็นว่ามันน่าจะราคา ถูกๆแต่ว่ามันจะใช้ได้ประมาณไหนสว่างแค่ไหนผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วก็อย่าเห็นแก่ของถูกเลยนะครับใครจะซื้อก็ซื้อดีๆไปเลยนะครับผมจะได้ของดีแล้วก็สว่างมากๆอะฮะนะ เดี๋ยวคืนนี้เราค่อยมาดูครับว่ามันจะสว่างแค่ไหนนะครับเนี่ยตอนนี้ก็4 โมงเย็นกว่าๆแล้วแหละนะครับผมนะครับคืนนี้มาติดตามกันครับนะ ค่ำแล้วนะครับอันนี้รีโมทนะครับก็จะมีปุ่มปิดไอ้ปุ่มเปิดและปิดนะครับแล้วก็จะมีโหมด1โหมด2โหมด3นะครับผมโหมดที่1นี้นะครับก็จะสว่าง 100% นะครับแต่ไม่ตลอดนะครับแต่ถ้ามีคนเดินผ่านนะครับถึงจะติดนะครับ ถ้าไม่มีคนเดินผ่านจะดับสนิทนะครับส่วนโหมดที่2นะครับสว่าง 30% นะครับนี่โหมดที่2สว่าง 30% มีคนเดินผ่านจะสว่าง 100% นะครับส่วนโหมดที่3นี้นะครับจะสว่าง 50% ตลอดทั้งคืนนะครับเขาบอกอย่างนั้นแต่ก็ไม่ตลอดทั้งคืนนะครับจะอยู่ที่ 4-6 ชั่วโมงเขาบอกอย่างนั้นนะครับแต่เราก็ต้องพิสูจน์ว่ามันจะเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่2จะประมาณนี้ครับสลัวสลัวนะถ้าดูในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ถ้าดูจริงๆแล้วมันสลัวจริงๆนะครับไปดู ไปเดินผ่านลูกไปเดินผ่านเลย น่านะครับนี่โหมดที่2นะครับอย่างที่เขาบอกเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองโหมดที่3ดูนะครับว่าให้มันสว่างตลอด 50% จะเป็นยังไงนะครับ
หนูมองเห็นตลอดเลย
อันนี้ 50% นะครับสว่างตลอดจะอยู่ประมาณนี้นะครับ
แม่เอามาให้หนู
จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
เร็วๆเย้ได้
ประมาณนี้เดี๋ยวไปดู นี่ครับก็จะประมาณนี้แต่ถ้ามันมืดเนี่ยเพราะว่าถนนเส้นนี้ไม่มีไฟเลยนะครับก็จะประมาณนี้ครับถือว่าโอเค เห็นไหมเด็กวิ่งไปก็ไม่นะครับก็ไม่สว่างเพิ่มนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะ โอเคผมว่าโหมดที่2ดีสุดนะครับโหมดที่2โหมดที่2จะดีสุด สรุปนะครับสรุปเราจะเอาโหมดที่2นะครับก็จะเนี่ยคือเดินผ่านเมื่อกี้เนี่ยมันจะสว่างไว้เนี่ยมันจะหลีอย่างนี้นะครับก็โอเคครับโหมดที่2นะครับโหมดที่2ขออนุญาตเดินผ่านดูสิ
มันมาหูสัตว์
เอา
เอ้าขออนุญาตไปกดอะไรหรือเปล่า
อยู่นี่รีโมทมันนะอยู่ในมือ
นี่โอ้ไหน
นั่นดิ
เออเอาหมดนี่ล่ะ
สว่างแล้ว
คันสิดับดอกคนยางผ่านสุดคนมันสิจะตกใจ
โอเค
อันนี้รีโมทไปเก็บไป
เดี๋ยวเราค่อยดูดึกๆว่ามันจะสว่างถึงกี่โมงนะครับ
หนูเอารีโมทไปเก็บไปมันจะเสีย
ไม่มันจะถึงเช้า
คือผมหันออกไปถนนนิดนึงนะครับก็คือหมุนออกไปนะครับถนนนะครับแล้วก็เปิดหลีไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่า มีรถผ่านมันก็จะติด นะครับมีอะไรเดินผ่านก็จะติดเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ คือตอนแรกเราหันมาบ้านเราทั้งหมด หันมาบ้านเราทั้งหมดแล้วเวลารถผ่านมันไม่ติดฮะก็เลยแบบหันออกไปเยื้องเยื้องเฉีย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 งนะครับนะ ก็เลยติดนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับพอดีรอจะรถที่จะผ่านมันก็ไม่มีนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินผ่าน ไปหน้าบ้านนะครับเดินผ่านไปหน้าบ้าน นะครับ ตัวเซ็นเซอร์จะทำงานตอนไหนนะครับ เนี่ยครับก็จะสว่างอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะสว่างออกมาอย่างนี้นะครับนี่ ก็ถือว่าถ้ามองอย่างนี้อาจจะไม่สว่างแต่ว่าถ้าดูจากสายตาเราเองอ่ะจะสว่างนะครับอันนี้ผมเดินออกมาถนนแล้วนะครับเดินมาถนนแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้มันดับนะครับ ตอนนี้ดับแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินไปผ่านดูนะครับเดินผ่านไปหน้าไปในถนนนี่แหละเดินในถนนเลย เห็นไหมครับผมอยู่กลางก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ติดเองเลยนะครับก็ถือว่าโอเคเนี่ยนะครับ นี่นะครับก็พอแก้ขัดได้แล้วก็ ในส่วนตัวผมว่าดีนะครับนะดีแหละดีเลยแหละเดี๋ยวไฟหน้าบ้านได้ปิดเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ผมปิดไฟหน้าบ้านนะครับก็จะเห็นว่ามันหลีนิดๆเนี่ยเห็นดวงนี้ไหมครับนี่ดวงเล็กๆเนี่ยครับ นะมันจะหลีนิดๆนะฮะเดี๋ยวจะลองพาเดินผ่านดูนะครับ เนี่ยครับมันก็จะสว่าง เนี่ยครับเห็นพื้นดินอยู่นะแต่ว่า ในโทรศัพท์มันจะไม่เห็นนะครับนะพี่น้องครับ ก็ถือว่าสว่างอยู่นะผมว่านะครับถ้าเทียบดูแล้วอะครับ มันก็ดีกว่าไม่มีอะฮะราคานี้อะนะ ราคานี้ผมว่าดีกว่าไม่มีอะนะแต่ในโทรศัพท์ยังถ่ายยังไงวิดีโอมันก็ไม่เห็นหรอกครับ ถ้าแสงมันไม่เยอะพอนะฮะ เนี่ยครับนะครับนะโอเคนะครับผมใครที่จะตัดสินใจซื้อก็นั่นแหละครับก็ดูคลิปนี้แล้วก็ ลองคิดดูเอาแต่สำหรับผมว่า มันพอใช้ได้แหละมันโอเคอยู่นะครับกับราคานี้เนาะนะ มันก็เห็นไหมถ้ามองด้วยตาเนี่ยมันก็ สว่างอยู่นะครับสว่างอยู่แต่ว่าดูในโทรศัพท์อาจจะไม่เห็นนะครับ อ่ะโอเค 4 ทุ่มนะครับ ผมจะมาดูว่ามันยังเหลืออยู่ไหมไฟ จริงๆมันก็ไม่ได้ชาร์จนะวันเนี้ย แต่มันก็เหลือริบหรี่นะครับ อย่างเงี้ยนะครับนะลองเดินดูสิ ก็ยังสว่างอยู่นะครับ ก็ยังสว่างใช้ได้นะครับผม สว่างใช้ได้นะครับนะก็ยัง4 ทุ่มอยู่ ก็แสดงว่าเนื้อไฟอย่างเงี้ย เปิดเปิดติดติดอย่างเงี้ยเนี่ยน่าจะได้นานอยู่นะครับนะโอเคนะครับ ส่วนมันจะใช้ได้นานแค่ไหนอันนี้ไม่ทราบนะครับนะก็แล้วแต่การใช้งาน เอาละครับก็ปิดคลิปกันแค่นี้นะครับ คืนนี้นอนก่อน ใครจะซื้อก็ซื้อ ใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรก็เลือกเอาละกันกับราคานี้ครับ ไม่ได้แพงมากอะไร ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครูจะให้ฟรีไปครับสวัสดีครับนอนกันนะครับบ๊ายบายครับผม